แกล้งร้องแล้ว โอ้ โอ้แกล้งร้องดีกว่าเว้ย รถจักรไม่วิ่ง โอ้รถมันไม่วิ่งเว้ย <laughs> โอ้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 ป่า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 วิ่งเร็ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้วรถวิ่งแล้ว ป่าวิ่งแล้วไปหาลุงหาลุง หาลุงดีฝ่ามะ
อะไรแม่ไม่ดูแล้ว
ไม่ไปแล้วแกล้งน้องนะ แกล้งน้อง โอ้ป่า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 ขยี้ใหญ่เลยจะให้รถวิ่ง เออจ้าจ้าจ้าป้าป้าป้า อืมป้าป้าป้า พอละพอละ
พูดเก่ง
อืมพูดเก่งพูดเก่งอ่ะป้าป้า จะให้รถวิ่งอย่างเดียวไปไปไป ไปไปไปอยู่นั่นแหละ ไปแล้วลูกรถไปแล้ว นะรถไปแล้วจ้ะ รถไปแล้วจ้ะ อ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วเว้ยแค่นี้ก็จ้า น้องจะบึ้นบึ้นแล้ว